สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องมุกตาพาเพลินนะคะ
กลับไม่ได้เลย
อ่า อ่ะ อ่าพูดก่อน พูดกับกล้องก่อนเร็ว นั่งลงนั่งลง นั่งลง
ไปกลับไม่ได้เลย
ฮะ
กลับไม่ได้เลย
กลับไม่ได้เหรอ
กลับไม่ได้เลย อันนี้จะบอกรสชาติของแท้นะครับผม
ค่ะ
อ่ะอันนี้คือสูตรเต็มป่ะพี่นุนะ มามาแนะนำหน่อยแม่มาพี่ มาพี่ เอฟ ซี ถาเบิ้งอยู่เนี่ย เดี๋ยว เอฟ ซี ถาเบิ้งอยู่ อันนี้คือชาเขียวนะครับผม
ค่ะ
ชาเขียว อันพี่พี่นุนามาพี่ เราจะ commentator กันนะครับผมตอนนี้
เขาถาเอามันกินเยอะเลยอ่าได้ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม อันนี้เราจะมาคอมเมนต์นะครับผมชาเขียวพี่หนูนา มันบอกว่า ชงมาสามแก้วแล้ว
อ่า
นะครับ
ไม่ได้สูตร
อ่ะอันนี้คือแก้วแก้วที่เต็มสูตร
สามอ่า
อ่า เต็มสูตรเนาะนะครับพี่เด็กก็จะชิมนะครับ แต่ว่าผมคือไอแล้ว
อันนั้น ไม่ดีนะ
แซ่บ
อ่า
นะครับ อันนี้คืออร่อยนะครับ
อันนี้คือตามสูตรใช่ไหมคะนาง
แมนตามสูตรแล้วอันนี้
ตามสูตรแล้ว
แก้วแรกจืดนะครับผมอันอันอันนี้เฮาเฮาบ่ย่อกันเนาะนะครับผมแก้วแรกจืด
อ่า อ่าเอา
แก้วที่สอง
<laughs> อ่า
อันมันสิออกแบบยังยังไม่หวานเท่าไหร่ ยังไม่หวานไม่มัน อันนี้คือหวานมันเข้มข้นแล้วนะครับผมตามสูตรครับผมผ่านนะครับผม
อ่า อ่า ผ่าน
แต่ว่าแต่ว่าพี่จะมีอะไรมาใส่อยู่ เป็นนมจืดอ่ะมันขาดนมจืดอยู่
นมมันนั่นบ่ฮะนมอย่างเหรอ
นมที่ตามร้านอ่ะเอานมจืด
อ๋อนมมันนมมัน
อืม
เมจงเมจิอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ครับ
นมนมมันมันเหรอบ่
จ้ะเดี๋ยว ถ้าเต็มที่น่ะจะมีเมจิด้วย
อ่า
อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาชิมใหม่
อ๋อ
ครับ
อ๋อ ขอบคุณคร
ครับ ขอบคุณครั
บั
บ
ขอบคุณพี่นานะคะ
คอมเมนเตเตอร์นะคะ
<laughs> ไปแล้ว
แซ่บแม่แม่